กำลังตามมาปะเนี่ย
บุญบารมีหลวงพ่อช่วยไว้แท้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะเมื่อกี้เนี่ยแค่ก้มลงกราบไปไงผู้หญิงเข้ามาถึงบ้านเลย ไม่ได้ถูกปั้มหรอกแม่ ตั้งใจมาหาเราไง เห็นว่าเรานะหน้าตาดี ไอ้เรานะก็เถียงไม่ได้หลักฐานมันทนโทษอยู่แล้ว ยังไงเดี๋ยวต้อง ค่อยๆพูดอันนี้ค่อยพูดไม่ได้เดี๋ยวจะต้องใช้มนต์คาถา หลวงพ่อท่านดี
ลงพูดกับใครวะ อุ้ย เป็นขี้กากเนี่ย
เขาเรียกว่าสาริกาลิ้นทองนะพูดไปในหลง
<laughs> จ้าลุง
เรียกลุงไม่เหมาะสม หนูจ๋า
จ๋า
หนูมาอยู่ที่นี่หนูวิ่งมาที่นี่หนูไม่กลัวพ่อไม่เหรอจ๊ะ
ไม่กลัวหรอกจ้ะ
หนู
ไม่ค่อยดี
จ๋า หนูไม่ต้องห่วงนะ
แม่กำนันนะคะ
หนูรับรางวัลแล้วหนูก็อย่าลืมมาให้พี่เราปล่อยของด้วยนะจ๊ะ
แม่กำนันนะฮะ
ค่ะแม่กำนันนะคะ
มากครับผม
หนูจ๋าหนูเตรียมตัวไว้ดีนะเพราะพี่จะปล่อยของให้หนูหนูรับของไว้นะลูก
จ๋า จ้า จ้า จะหลบทันไหมเนี่ย
ยามจะมองจ้องเธอครั้งใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเธอโด่งดังมาตั้งแต่เกิดเพราะช่างบันเทิงคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสและก็เธอคงเดียวที่แหละเดียวหัวใจ
เอาแล้วครับ ออกพยา ออกอาการเจ้าชู้ครับ
อยากให้เธอแล้วมาเดินข้างฉันแอบแชทกันส่วนตัวสองคน
แอนออนแอนออนแอนออนแอน
จ้ะ
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนก็คงจะเจ็บขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโตพี่ก็จะโทรให้
โอ้
ลุงมีวัยรุ่นซะด้วย
หาเหมือนกัน มีเฟซทำส่งเมลให้ฉัน
เลยทำให้โขนเลยครับ
กันส่วนตัวสองคน
ออนแอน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 
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
ระวังดูแล
จะคอย take care ไม่ต้องห่วงใย
ใจ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้
จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พกติดตัวไว้ตัวฉันใช่เลย
ใจเลย
ขี้หูถ้าไม่ผิดก็จะคิด
แงะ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 
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ที่ถ้าเธอเจ็บพี่จะไม่อยู่เฉย
เฮ้ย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 
แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย
แงะแงะ
โอ้เวียนหัว
โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่
จ้าลุง
แมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มี
ให้มาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ ขี่ม้าด้วย
เฮ้ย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 
หลบก่อน
เฮ้ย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  ออนแอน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 
ตายแล้ว
ฟันแหละฟันแหละแป๊บใส่หมวกแป๊บเอามาลงปุ๊บปั๊บทำบุญระบังไหนหนอจะได้ลงห ก็แม่สวยจังฟันแหลบฟันแหลบฟันหัวน้องไม่จะกลัวแล้วพี่จับไปรับฟันแหลบฟันแหลบปั๊บปั๊บพี่จับไปรับให้น้องลงแป๊บ
ออดแอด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 
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
ห่วงรักจะคอยดูแล
จะคอยที่แค่ไม่ต้องห่วงใย ขึ้นรถลงเรือไปเดินลงใต้
ไปเหนือล่องใต้ไปเหนือล่องใต้
เรือฉันใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิ้วเธอไม่ผิดก็จะแค่
แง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 
ที่เธอเฉยพี่จะไม่อยู่เฉย
เฮ้ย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 
แมลงสัตว์จะต่อยพี่จะไม่ละเลย
ละเลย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 
โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่จ้าแม่งวันหรือแม่
พี่จะไม่มีให้มาเกาะ
ทุกใจถ้าใครจะเมื่อเรามีเราเมื่อฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอไม่เพียงไม่เคยมีใครลูกกอกคอยพาไปแต่ไม่เด็กกันทุกลูกกอก ใจ
ออดแอดออดแอดออด
พยาเดชาครับคนมีอายุ
ออด
เป็นไง
ปีปอปีปอปีปอ
ตายไหม
ปีปอ
โมแต่เท่าหัวงู
หนูทำอะไรก็ทำในลูก ไม่ไหวแล้ว
น่าเกลียดมาก ลุง ลุงจ๋า ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหว
ฮะ
ไหวอยู่ลูก
ไหวเหรอโอ้โห ขอบคุณเลย
หนูไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวป๋าก็ตามไป
เนี่ย เดี๋ยวลุงจ๋าลุง
เดี๋ยว
ตายแล้ว ลุงคนนี้น่ะ หน้าตาคล้ายๆกับผู้ชายในรูปที่แม่สายน่ะเคยเล่าให้เกสรฟัง และที่เรามาที่บ้านหลังนี้น่ะก็ไม่รู้ว่ามาถูกบ้านหรือเปล่าแม่เคยบอกเอาไว้ถ้าหากว่าเดือดร้อนให้มาที่บ้านของออกพญาเดชาแต่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้น่ะจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูให้แน่ใจก่อน <laughs> พ่อจ๋า คุณลุง คุณป๋า คุณ
พูดอย่างนั้นไม่ถูกต้อง
เรียกอะไรดีวะ
เรียกลุงไม่ถูกต้องนะลูก
จะเรียกอะไรอะจ๊ะ
เรียกพี่ ได้ไหม
อาจารย์ พี่จ๋า เดี๋ยวพี่ทำหน้ารอๆยืนตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋า
ไม่ต้องห่วงพี่จัดการ
จ้ะเดี๋ยวยืนตรงนี้เลยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์เดี๋ยวหนูหาของแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณ
ต้องหยอดรับรางวัลด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่แม่ชอบเพลงออสแอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เนย
น้ำมาให้ด้วย แล้วเต้นออสแอดให้แม่เขาดูด้วย
โอ้โห
บ้าบอ
ไอ้บายู
ขอบคุณครับ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เร็วๆสิจ๊ะ
จ้า
ไหนยืนทำหน้าหล่อๆนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหนูหาของแป๊บเดียว